ค่อยรู้ เพราะเขาไม่ใช่พรรคการเมืองของคนโคราช พรรคการเมืองของคนโคราชมีพรรคเดียวคือชาติพัฒนา อันนี้พี่น้องประชาชนต้องภูมิใจเลยนะ พรรคการเมืองของคนโคราชมีพรรคเดียวคือพรรคชาติพัฒนา เพราะอะไรครับ ท่านจำได้ไหม ตอนท่านชาติชายเป็นนายกอะ เศรษฐกิจยุคทองใช่ไหม แล้วเศรษฐกิจยุคทองหยุดไปวันไหน หยุดไปวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2534 เพราะอะไรครับ จำได้ไหมมีอะไรเกิดขึ้น จำได้ไหม 23 กุมภาพันธ์ 2534 มีอะไรเกิดขึ้น รัฐประหาร จับท่านชาติชายบนเครื่องบิน จับท่านพลเอกชาติชายกับพลเอกอาทิตย์บนเครื่องบิน หลังจากนั้นเศรษฐกิจวูบ ท่านชาติชายถูกให้ออกนอกประเทศ ไปอยู่ที่อังกฤษ 1 ปี พอจะมีการเลือกตั้ง ได้รับอนุญาตให้กลับมาใหม่ พอกลับมาปั๊บ ท่านชาติชายคิดถึงคนโคราช นั่งรถบัสมาเลย มากราบคุณย่าโม ที่หน้าอนุสาวรีย์คุณย่าโม พี่น้องประชาชนจำได้ไหมสมัยนั้นเนี่ย ท่านชาติชายชอบขี่อะไร มอเตอร์ไซค์ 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 พอปฏิวัติรัฐประหาร 23 กุมภา 34 เขายึดทรัพย์นักการเมือง ท่านชาติชายก็โดนไปด้วย มอเตอร์ไซค์ก็ถูกยึดไปด้วย พอมาโคราชปั๊บ คนโคราชเป็นหมื่น ไปอยู่หน้าอนุสาวรีย์ย่าโม คิดถึงท่าน คิดถึงสิ่งที่ท่านได้ทำให้กับเมืองโคราชไว้ แล้วก็เห็นว่าท่านชาติชายเนี่ยไม่มีมอเตอร์ไซค์ใช้ คนโคราชบริจาคเงินกันเป็นหมื่น เพื่อซื้อมอเตอร์ไซค์คันใหม่ให้กับท่าน ท่านก็เลยมีมอเตอร์ไซค์คันใหม่ขี่ เพราะเงินที่คนโคราชซื้อให้ บริจาคให้ พอท่านกลับไปกรุงเทพท่านเรียกผมไปพบเลย สุวัจน์ ผมถูกปฏิวัติไปปีหนึ่งนะ ไปอยู่อังกฤษ กลับมาเนี่ย โอ้โห คนโคราชมารับผมเป็นหมื่น บริจาคเงินให้ผมซื้อมอเตอร์ไซค์ให้กับผม ผมกลับมาใหม่ดีกว่า กลับมาตั้งพรรคการเมืองใหม่ดีกว่า มาเอาเศรษฐกิจยุคทองกลับมาใหม่ดีกว่า ก็เลยตัดสินใจตั้งพรรคชาติพัฒนา ผมถึงบอกไงครับว่า สิ่งที่คนโคราชผูกพันกับท่านชาติชาย ทำให้ท่านกลับมาทำงานทางการเมืองใหม่ แล้วก็ตั้งพรรคชาติพัฒนา ผมถึงบอกว่าพรรคชาติพัฒนาเนี่ย เกิดที่โคราช เป็นของคนโคราช พี่น้องประชาชนเป็นคนจุดประกายให้ท่านชาติชาย ผมเนี่ยเป็นคนรุ่นที่ 3 รุ่นที่ 4 ท่านชาติชายบอกว่าต้องช่วยกันรักษาพรรคชาติพัฒนาไว้ เพราะท่านชาติชายตั้งกับคนโคราช นี่คือหน้าที่ของผม ที่จะต้องรักษาพรรคชาติพัฒนาเอาไว้ให้กับคนโคราชครับพี่น้องประชาชน แล้วเที่ยวนี้เลือกตั้ง ถ้าโคราชชาติพัฒนาไม่ได้สักคนหนึ่งเลยเนี่ย ชาติพัฒนาจะอยู่อย่างไร เกิดเขตหนึ่งเนี่ยเมื่อกี้คุณเทวัญบอกเหงาเหงาใช่ไหมอยู่ในสภา อยู่กันคนสองคน แล้วเกิดเที่ยวนี้ไม่ได้สักคนหนึ่งเลยทำยังไง พรรคชาติพัฒนาจะอยู่ได้ยังไง คนโคราชยอมเหรอ ฉะนั้นครับพี่น้องประชาชน รวมพลังชาวโคราช รักษาพรรคชาติพัฒนาพรรคของท่านเอาไว้ รวมพลังกันเอาเศรษฐกิจยุคทองของคนโคราชกลับมา เอาไหมครับ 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 พี่น้องประชาชนครับ ผมขอขอบพระคุณทุกท่าน 14 นะครับ พฤษภา รวมพลังคนโคราช 16 เขต 16 คน เขต 1 เทวัญหมายเลขอะไรครับ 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 พรรคชาติพัฒนาหมายเลขอะไรครับ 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 ขอถามคำถามง่ายๆ แล้วคนโคราชหมายเลขอะไร คนโคราชก็ต้องหมายเลข 14 ด้วยนะ <laughs> ครับพี่น้องประชาชนครับ ผมขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน ที่ได้มาให้กำลังใจกับพรรคชาติพัฒนากล้า เราจะทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อเอาเศรษฐกิจยุคทอง เอาความอยู่ดีกินดี มาให้พี่น้องประชาชนชาวโคราชครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เป็นกำลังใจให้ท่านสุวัจน์ ลิปตพัลลภครับพี่น้องครับ